รวมสุดท้ายของจำนำข้าวที่ราคาแพงแล้วก็จำนำทุกเมล็ดเนี่ยทำให้คนไทยของเราเนี่ยมีหนี้สินกันเท่าไหร่ครับ
เฉพาะโครงการรับจำนำข้าวประมาณ 900,000 กว่าล้านนะ
โอ้โหครับ
900,000 กว่าล้านแต่ภาพรวมนะก็คือรวมของยุคของคุณสมชาย
อืม
ของคุณสมัครด้วย
ครับ
แต่ของคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยสร้างความเสียหายประมาณ 500,000 น่าจะ 500,000 กว่าล้านผมจำตัวเลข
500,000 กว่าล้านมีจำนวนหนึ่งใช่ไหมที่เขาบอกว่าธกสไม่ใช่หมายถึงก็ขายข้าวพอได้โครงการนี้ก็ขายข้าวได้ด้วยก็เอาเงินกลับมาเป็นรายได้เพิ่มเข้ามา
500,000 กว่าล้าน คือจริงๆอ่ะตัวเลขซื้อค่ายผมจำได้ไหมหรอเพราะมัน878 878,000 ล้านเป็นตัวเลขซื้อข้าวใน5ฤดูกาล
อ่า อ๋อของยิ่งลักษณ์
ของยิ่งลักษณ์นะ
โอเค
แล้วก็จะมีครับ878 จำได้แม่นเลย
878000 ล้าน
แล้วก็มันจะมีเงินในการบริหารจัดการนะใน5ขอประมาณ 60,000 กว่าล้าน
ครับ
เบ็ดเสร็จแล้วผมจำตัวเลขได้เลยประมาณ
90,000 930,000
940,000 ล้านโดยประมาณ
40,000 โอเคครับ
940,000 ล้านและส่วนหนึ่งก็เป็นตัวเลขที่เขาสามารถขายข้าวได้
ครับ
ซึ่งผมไม่มั่นใจว่า 3-4 แสนล้านเนี่ยผมจำตัวเลขไม่ชัดแต่รู้ว่ามีความเสียหายที่ถูก
โอเค
คณะกรรมการปิดบัญชีโดยท่านอธิบดีกรมบัญชีกลางเป็นประธานประมาณ 500,000 กว่าล้านเฉพาะของคุณยิ่งลักษณ์แต่ถ้ามาเจอรายการอื่นด้วยก็ประมาณ
ครับ อืม
900,000 กว่าล้าน
แล้ว 500,000กว่าล้านนั้นก็ทำให้ต้องมีการผ่อนชำระให้กับธกส
ใช่
ไปทุกปีทุกปีทุกปี
ถูกต้อง
ตั้งแต่ระยะตั้งแต่แสดงว่าตั้งแต่พลเอกประยุทธ์มายึดอำนาจก็คือ57
ถูกต้อง
57 58 ก็ต้องเริ่มคืน
57 ก็ปีนี้ปี 66ก็คือเกือบ10 ปีแล้วฮะ ใช้นี่มาเรื่อยๆนะ
ยังไม่หมด
ยังไม่หมดเห็นว่าเหลือสัก 200,000 กว่าล้าน
<laughs> ครับ โอ้โห
นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในโครงการรับจำนำข้าว
นี่คือเรื่องที่ทำกับโครงการระดับ 8-9 แสนล้าน
ถูกต้อง
ครั้งที่แล้วแล้วก็มีการเสียหายอยู่ประมาณ500,000 ล้านที่ว่า
ถูกต้อง
เอาล่ะนี่ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นมาแล้วซึ่งวันนั้นเนี่ยคุณหมอเนี่ยก็หาหลักฐานต่างๆมาแล้วก็รวมทั้งไปขึ้นสู่ศาล
ถูกครับ
ไปเป็นพยานกี่ครั้งครับเป็นพยานเรื่องจำนำข้าวก่อน
ครับ คือ จริงๆเป็นพยานตั้งแต่ตอนปปชแล้วนะ
ครับ
เราเสร็จแล้วหลังจากที่ปปชมีมติสั่งฟ้องอัยการสั่งฟ้องผมก็ต้องไปนั่งประชุมร่วมคณะทำงานอัยการอีกหลายรอบ
ครับ อืม
แล้วก็ขึ้นศาลฎีกาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
ครับ
คือครั้งใหญ่ๆหนึ่งครั้งเพราะว่าซัดกันทั้งวันเลยนะ
อืม ครับอืม
แล้วก็ต้องไปขึ้นศาลแพ่งเพื่อยึดทรัพย์
อืม คุณยิ่งลักษณ์อีกอืม
ผม พี่น้องอาจจะไม่เข้าใจเพราะตอนเวลาขึ้นศาลแพ่งมันใช้เวลา
ครับ
เนื่องจากว่าเวลายึดทรัพย์ของเครือข่ายเสี่ยเปียกเนี่ยมันใช้เวลา ผมจำได้ว่าศาลตัดสินยึดทรัพย์หลายคดีรวมแล้วเกือบ 20,000 ล้านบาท ที่ผมทำงานให้แผ่นดินนะ
โอ
ถ้ามีรางวัลนำจับใน
้
10% ที่ผมอาจจะได้เงินเป็นพันล้านเลยนะ
โอ้ครับ
<laughs>
นั่นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นคือต้องไปเป็นพยานต้องไปจัดการเรื่องคดีความต่างๆไล่ไปจนกระทั่งคุณยิ่งลักษณ์หนีไปก็เพราะถูกตัดสินว่าผิด
ครับ ครับ
มีคุณบุญทรงถูกตัดสินว่าผิดจำคุกอยู่ตอนนี้
มีคุณยิ่งลักษณ์ 5 ปีบุญทรง48 คุณภูมิ36เสี่ยเปียง48และอธิบดีกรมการค้าต่างประเทศ
คุณภูมิสาร อ่า โอ้โหนั่น โอ้ อืม ครับ
ประมาณ30 กว่าปี
โอ้โห
เราอธิบดี 20 กว่าปีอะไรจะมีทุกคนโดนหมด
พวกอธิบดีทั้งหลายตรงข้างหลังเนี่ยยังถูกจำคุกอยู่ ไม่ได้หนีใช่ไหมหรือมีหนีไหม
ผมคือเราไม่แน่ใจว่ามันผ่านมาหลายปีแล้วนะมันผ่านมาหลายปีแต่ละคนถูกได้รับการพระราชทานอภัยโทษแต่ละช่วงแต่ละช่วงแต่ละช่วงยังไงอันนี้เราไม่ทราบแต่รู้ว่าถ้าคนดังๆอย่างคุณบุญทรงคุณภูมิเสือเปียกเนี่ย
โอ้ครับ อ๋อโอเคเพราะว่าเรื่องเนื้อหาแต่ละคน ครับ บุญทรง
คุณก็คงได้ข่าวเหมือนกันนะ
ยังอยู่
ขณะนี้ยังอยู่
ใช่
เพราะว่ามันมีข่าวที่ช่วงรัฐมนตรี คนหนึ่งของกระทรวงยุติธรรมที่สังคมออกมาต่อต้านที่คุณไปทำเรื่องแป๊บแป๊บลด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 นึกภาพไหม
ฮะ อ๋อครับข่าวที่แล้วรู้ที่ละอา
ใช่ไหมฮะ แล้วจนทางตอนหลังมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาแก้เกณฑ์ในการพระราชทานอภัยโทษว่าคุณจะต้องถูกติดไม่น้อยกว่า1 ใน 3 คดีทุจริตอะไรมันจะมีเกณฑ์อยู่ใหม่
ฮะ ครับ 1 ใน 3 อืม อ่าครับ โอเคเอาละนั่นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ต้องถือว่าเป็นผลงานชิ้นโบแดงเลยที่ได้ตรวจสอบให้กับทางประเทศไทยของเรา